สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายนค่ะ หลักการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์อาจารย์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของ สิบสอง ราศี ดังนั้นเนื้อหาคลิปเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรัก ไม่เหมาะกับคนโสดนะคะและไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนพฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีพฤษภได้แก่ Nine of Chalices, Three of Pentacles, Temperance, Five of Swords, Ace of Pentacles, Nine of Swords, King of Wands, Four of Swords, The Lover, King of Chalices and Eight of Pentacles เอาละชาวราศีพฤษภคะ เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภเรื่องมีอยู่ว่า เมื่อก่อนนี้ราศีพฤษภคิดว่าความรักเป็นสิ่งสวยงาม เมื่อเรามีคนรักเป็นของตัวเอง เราจะได้ทั้งความสุขและความอบอุ่น เมื่อเวลาคนสองคนไม่เข้าใจกัน มีปัญหากัน ก็ควรหันหน้ามาปรึกษากัน รับฟังเหตุผลของกันและกัน แล้วร่วมมือหาทางแก้ไขปัญหา ด้วยการปรับความเข้าใจกันเท่านี้คนสองคนก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างราบรื่นและสันติสุข แต่มาวันนี้ราศีพฤษภบางคน คุณได้รู้ซึ้งในความรักความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ว่า แท้ที่จริงแล้วไม่ได้สวยงาม ไม่ได้อบอุ่น ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คุณคิด ถ้าวันนี้คุณกับคนรักมีปัญหากันคุณพยายามจะบอกเขา อยากให้เขาได้รู้ว่าคุณมีทัศนคติมุมมอง ต่อปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้าง เขาควรรับฟังคุณ ฉะนั้นที่ผ่านมาเวลาที่มีปัญหากัน คุณก็มักจะแนะนำเขา มันควรจะเป็นแบบนั้น มันควรจะเป็นแบบนี้ แต่คำชี้แนะของคุณ คนรักกลับมองว่าคุณขี้บ่น คุณเรื่องมากถ้าเขายังไม่พร้อมจะเปลี่ยนแปลง ความคิดทัศนคติมุมมองดีๆของคุณ กลายเป็นการบ่น ยิ่งพูดยิ่งทำให้คนรักรำคาญ ทำให้บรรยากาศในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน น่าเบื่อ วันนี้ราศีพฤษภบางคนคิดว่าปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไปไปมามาคุณต้องมาตกผลึกในใจเอาเอง ว่าความรักครั้งนี้คุณต้องการให้เป็นแบบไหน ถ้าหากว่าคุณคิดว่าคุณยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาได้ และคุณยังไม่พร้อมจะเลิก แน่นอนคุณก็จะอยู่กับเขาต่อไปก่อน ดูใจเขาไปว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เขาใส่ใจดูแลคุณแค่ไหน แต่ถ้าหากว่าครั้งไหน คนรักออกฤทธิ์ออกเดช สร้างปัญหาทำให้คุณปวดหัว นั่นแหละเป็นสาเหตุให้คุณต้องมานั่งคิดทบทวน บางครั้งราศีพฤษภคิดว่า คุณเนี่ยทนเขามานักต่อนักแล้ว อยากถามคนรักเหลือเกินว่าเขาเคยคิดไหมว่าใครจะทนเขาได้เท่าคุณ วันนี้ราศีพฤษภได้เห็นท่าแท้ของคนรักแล้ว ว่าเขาเป็นคนประเภทไหน แน่นอนคู่รักทุกคู่ อยู่ด้วยกันนานวันเข้า ก็จะได้เห็นท่าแท้ของกันและกันถ้าวันนี้ราศีพฤษภได้เห็นท่าแท้ของคนรักแล้ว ท่าแท้ที่เป็นเรื่องแย่ๆ ทางจิตวิทยาเรียกว่าพฤติกรรม dark side ด้านมืด เวลาที่คนรักแสดงพฤติกรรม dark side ด้านมืดกับคุณ คุณไม่ได้มีความรู้สึกเพียงแค่น้อยใจ แต่จิตใจของคุณดำดิ่ง จนทำให้มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจตัวเอง ราศีพฤษภบางคนต้องใช้คำพูดว่ารักอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องขายความเป็นตัวตนให้เขา ทุกวันนี้คุณไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเลย คนรักปฏิบัติต่อคุณแบบสองมาตรฐาน เวลาเขาอยู่กับคุณเนี่ยร้ายกับคุณสารพัด เขาแสดงพฤติกรรมแย่ๆกับคุณนับครั้งไม่ถ้วนแล้วใช่ไหมคะ ไม่เคยสงสารคุณ แต่พอกับคนอื่น แม้ทำตัวเป็นฮีโร่ จนคนอื่นสรรเสริญยกย่องเขายิ่งถ้าหากว่าราศีพฤษภคนใดต้องทำงานหาเลี้ยงคนรักด้วยแล้วก็ โอ้โห คุณเจ็บช้ำน้ำใจเป็นสองเท่าค่ะ ทุ่มเทให้เขาทุกสิ่งทุกอย่าง บางทีดูแลเขามากกว่าพี่น้องของตัวเองด้วยซ้ำไป คนรักทำตัวราวกับว่าเหมือนเป็นทะเล ถมเท่าไหร่ไม่เคยเต็ม ให้เท่าไหร่ไม่พอ ถ้าหากว่าราศีพฤษภคนใดตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่า ถ้าหากว่าราศีพฤษภคนใดยังไม่หมดใจ คุณมีความหวังที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคำพูด พูด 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 จะหาว่าคุณบ่นคุณก็ยอม ก็คนเรามันต้องพูดถึงจะเข้าใจกันใช่ไหมคะ คุณพูดออกมาจนหมดแล้วล่ะค่ะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว บอกความรู้สึกภายในใจ ทุกสิ่งทุกอย่างให้คนรักได้รู้แล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ไม่เคยนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นแล้วจะให้ทำยังไง ดังนั้นเลยกลายเป็นว่า คุณฝ่ายเดียวที่คอยประคับประคองความสัมพันธ์ไว้ ในขณะที่คุณประคับประคองความสัมพันธ์ มันก็อดไม่ได้ที่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ทั้งๆที่คุณไม่ใช่เป็นคนขี้อิจฉา แต่สิ่งที่คุณเห็น มันก็อดไม่ได้ที่คุณจะต้องอิจฉา ราศีพฤษภดูภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ใบนี้นะคะ จะเห็นว่าจิตรกรวาดภาพเป็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังสวมสร้อยให้กับผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างหน้า สาวสวยคนนี้ได้รับสร้อยเส้นใหม่ เธอหัวเราะร่ามีความสุข และยังมีความรู้สึกอบอุ่นด้วย ที่ได้รับการสนใจจากผู้ชายคนนี้ ถ้าหากว่าราศีพฤษภเป็นผู้หญิงที่ได้รับสร้อยเส้นใหม่คนนี้ วันนี้คงไม่ได้มาเจอคลิปอาจารย์หรอกนะคะ แต่อาจารย์เกรงว่าราศีพฤษภคุณจะเป็นผู้หญิงที่ยืนอยู่ด้านหลังผู้ชาย เธอเอาพัดปิดปากไว้อากับกริยาแบบนี้ เธอคงตกใจมาก เห็นภาพบาดตาบาดใจ คนรักมาใส่ใจดูแลผู้หญิงคนอื่น ใจจริงเธอคงอยากจะร้องอุทานออกมาดังๆ แต่เธอก็ไม่กล้าร้องออกมา เลยเอาพัดปิดปากไว้ มองดูคนรักด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจและน้อยใจมาก ราศีพฤษภคะ ความหมายของไพ่ใบนี้มีความหมายว่า คนที่อยู่ในสถานะตัวจริง สมควรจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่กลับไม่ได้อะไรเลย แต่คนที่ไม่มีสถานะอะไรเลย กลับได้ทุกสิ่งทุกอย่างแทน เจอแบบนี้แล้วมันน่าน้อยใจใช่ไหมคะ ดังนั้นภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ใบนี้ สะท้อนถึงความรู้สึกของชาวราศีพฤษภบางคน เมื่อคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับบางสิ่งบางอย่าง ที่คนรักไปสนใจสิ่งนั้นมากกว่าคุณ มันก็น้อยใจจนถึงที่สุด เหมือนคุณไม่มีค่าไม่มีความหมายในชีวิตเขา เมื่อความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ ไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ตอนนี้ราศีพฤษภกำลังใคร่ครวญคิดพิจารณาทำอย่างไรถึงจะทำให้คนรักเขาเข้าใจความทุกข์ทรมาน ความเจ็บปวดเสียใจ อันเกิดจากน้ำมือของเขา พอมาถึงจุดนี้ ขอให้ชาวราศีพฤษภเข้าใจตรงกันด้วยนะคะ เราควรเข้าใจโลกเข้าใจชีวิต แม้ว่าคุณจะเกิดราศีพฤษภเหมือนกัน และกำลังเผชิญปัญหาเหมือนกัน แต่พอเราลงลึกถึงรายละเอียดของปัญหาแล้ว แต่ละคนก็มีปัญหาแตกต่างกันไปบริบทของปัญหาก็แตกต่างกันด้วย ดังนั้นในการเลือกแก้ไขปัญหาก็ย่อมแตกต่างกันค่ะ อีกทั้งยังมีพื้นฐานอุปนิสัยใจคอแตกต่างกัน ราศีพฤษภบางคนตัดสินใจจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ คุณถือว่าการจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ เป็นการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุด ซึ่งก็ถือว่าความคิดของคุณถูกต้องสำหรับชีวิตคุณ ทั้งอาจารย์และทุกคนเคารพการตัดสินใจของคุณแต่สำหรับราศีพฤษภบางคนยังทนอยู่กับปัญหา ฉะนั้นอาจารย์อยากให้คุณเข้าใจโลกเข้าใจชีวิต ว่าเราอยู่บนโลกนี้ที่มีคนหลากหลาย ฉะนั้นในการดำรงชีวิตจึงแตกต่างกันนะคะ และความหมายของไพ่ในเดือนนี้ บอกเล่าถึงชาวราศีพฤษภบางคนที่ยังไม่พร้อมจะร้างลาเลิกรา คุณมีความคิดว่าคุณอยากคุยกับคนรักอีกสักครั้ง นั่นหมายถึงว่าคุณยังเห็นความดีของเขาหรือคุณกับเขามีบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกัน การที่จะตัดใจจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ คุณยังไม่ต้องการให้ถึงจุดนั้น คุณยังอยากที่จะปรับความเข้าใจกับเขา แต่คราวนี้การจะปรับความเข้าใจกัน มันไม่ใช่เรื่องง่าย ยิ่งถ้าหากว่าราศีพฤษภมีปัญหากับคนรักเรื่องการเงิน ถ้าหากว่าคุณมีความจำเป็นต้องใช้เงินและต้องการให้คนรักช่วยเหลือ ดังนั้นคุณจึงคิดหนักว่าจะทำอย่างไรดี ถึงจะให้คนรักได้เข้าใจในความเดือดร้อนของคุณ สุดท้ายชาวราศีพฤษภคะ ในความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภบางคน อาจไม่ได้แย่ทุกอย่าง เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Lover เมื่อไพ่ The Lover ปรากฏขึ้น หมายถึงว่ายังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ทั้งที่บางครั้งเขามีพฤติกรรมไม่แคร์ไม่แยแสไม่สนใจคุณถ้าหากว่ายังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันแบบนี้ ราศีพฤษภพยายามจะเข้าใจคนรัก คุณพยายามมองคนรักด้วยเหตุและผล ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันมาจากสาเหตุอะไร ราวกับว่าราศีพฤษภคุณคงตกผลึกในใจได้แล้ว เข้าทำนองกับคำพูดที่ว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่ที่คุณไม่ใช่ใคร ก็เลยกลายเป็นว่าราศีพฤษภบางคน คุณพยายามทำความเข้าใจคนรัก เมื่อคุณได้ศึกษาคนรักแล้ว คุณจึงบรรลุถึงปัญหาว่าการที่เราจะอยู่กับปัญหาที่ยังแก้ไขไม่ได้แน่นอนเราต้องปรับตัวเพื่อที่จะอยู่กับเขาให้ได้ สุดท้ายแล้วชาวราศีพฤษภคุณได้ไพ่ continue คือความรักเดินหน้าต่อไป แม้ว่ามันจะยาก แต่คุณได้ชั่งใจแล้วว่าคุณยังทนเขาได้ ฉะนั้นคุณก็จะอยู่ต่อไปค่ะ ในแต่ละวันคุณพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ และหวังว่าการที่คุณทำแบบนี้ สักวันหนึ่งเขาจะเข้าใจคุณ เอาละชาวราศีพฤษภคะ เดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะ
ขอความเมตตาจากคุณผู้ชมสนับสนุน Tarottt Horo Channel ด้วยการกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์และช่วยแชร์คลิปด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดได้สนับสนุนแล้ว อาจารย์และทีมงาน Tarottt Horo Channel กราบขอบพระคุณมากนะคะ
เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีพฤษภว่าคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีพฤษภ Romantic Feelings เทพคิวปิดแนะนำว่า ขอให้คุณพยายามค้นหาสิ่งที่ลงตัวสำหรับคุณกับคนรักค่ะ อย่าเอาความสัมพันธ์ของคุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ ขอให้ราศีพฤษภตระหนักว่าคนเรามาจากร้อยพ่อพันแม่ กว่าที่คนสองคนจะเข้าใจกัน จะอยู่ด้วยกันได้ มันยากแสนยากค่ะ คุณต้องค้นหาว่าคนคนนี้จะอยู่กับเขาได้อย่างไร โดยที่ไม่เอาเขาไปเปรียบกับคนอื่น ทำความเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของเขา และความต้องการของเขา ถ้าหากว่าคุณยังต้องการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนรักต่อไป อาจารย์จะเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีพฤษภในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ อาจารย์เป็นห่วงนะ